5 ข้อดีของการแต่งงาน เชื่อว่าความฝันอันสูงสุดของสาวๆส่วนใหญ่นั่นก็คือการแต่งงาน วันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงจะพาสาวๆมาดูกันสิคะว่า ข้อดีของการแต่งงานนั้นมีอะไรบ้าง เพราะชีวิตคุณจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้อย่างสดใสทันที ถ้าหากคุณได้พบรักกับชายหนุ่มที่รัก และพร้อมจะขอคุณแต่งงาน 1. ทำอะไรที่เสี่ยงน้อยลง ว่ากันว่าคนที่แต่งงานแล้วเมื่อทำอะไรก็ตามจะคำนึงถึงสวัสดิภาพของตัวเองเป็นหลัก เพราะคิดว่าหากตัวเองเป็นอะไรไป คนที่อยู่ข้างหลังจะเป็นยังไง นั่นจึงทำให้คุณต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้นไปอีก จากที่เคยใจร้อนเป็นไฟก็ใจเย็นมากขึ้น จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนที่มีคู่ถึงหันมาใส่ใจกับสุขภาพของตัวเอง เพราะเขาอยากจะมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนรักไปนานๆ 2. ครอบครัวสบายใจ หลายคนเป็นกังวลว่าเมื่อแต่งงานแล้วพ่อแม่จะยิ่งจู้จี้กับคุณมากกว่าเดิม แต่ในความเป็นจริง ครอบครัวจะมายุ่งกับคุณน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ นั่นเพราะเขาเห็นว่าคุณมีครอบครัวเป็นหลักเป็นฐาน และเชื่อว่าคุณมีคุณวุฒิมากพอที่จะจัดการและแก้ไขปัญหาต่างๆ แถมยังมีคนคอยดูแลคุณอีกด้วย ต่อไปนี้คุณก็จะไม่ต้องมานั่งฟังพ่อแม่ของคุณบ่นเรื่องกลับบ้านดึกหรือเที่ยวดึกอีกต่อไป 3. ทัศนคติที่เปลี่ยนไป เพราะการแต่งงานมาพร้อมกับหน้าที่ความรับผิดชอบทั้งในฐานะสามีภรรยา หรือพ่อแม่ทำให้ชีวิตรู้เป้าหมายชัดเจนขึ้น คิดอะไรรอบคอบขึ้น จะใช้จ่ายแต่ละทีก็ระวัง เรียนรู้ที่จะเสียสละ และรู้จักการประนีประนอม เหล่านี้จะค่อยๆหล่อหลอมทัศนคติของคุณ จากระยะแรกที่ดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้ จนเกิดความเคยชินเมื่อระยะเวลาผ่านไปนั่นเองค่ะ 4. มีคนแชร์ความรู้สึกไปด้วยกัน คุณอาจจะเคยคิดว่าแค่มีครอบครัวและเพื่อนๆ นั่นก็เพียงพอให้คุณแชร์ความรู้สึกดีร้ายไปด้วยกันแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ แน่นอนค่ะว่าการมีชีวิตคู่ที่ดีจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ มีคนคอยให้กำลังใจ ยามเมื่อคุณท้อแท้และเหนื่อยล้า เป็นเพื่อนคู่คิด ช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ต่างๆ และที่สำคัญแบ่งปันทุกข์และสุขไปพร้อมกับคุณ 5. สร้างความหมายให้กับชีวิต จะรีบกลับบ้านไปทำไม ทำงานหาเงินเพื่ออะไร กลางคืนอยู่ๆรู้สึกเหงา หรือว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไร ประโยคเหล่านี้แหละค่ะ น่าจะเคยเกิดขึ้นกับช่วงชีวิตโสดของใครหลายคน แต่ถ้าคุณได้ลองแต่งงาน บอกเลยค่ะว่า ประโยคคำถามเหล่านี้จะค่อยๆหายไป การแต่งงานจะเป็นสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณให้มีความหมายมากยิ่งขึ้น จริงๆ แล้วการแต่งงานก็ไม่ได้มีข้อดีทั้งหมดเสมอไปหรอกนะคะเพราะว่าทุกอย่างบนโลกย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวของมันเอง แค่ลองหันมาเปิดใจรับใครสักคนเข้ามาดูบ้าง บางทีอาจจะเจอคนที่รักเราจริง และคนคนนั้นก็พร้อมจะช่วยเปลี่ยนชีวิตของเราใหม่ ให้เป็นชีวิตที่น่าติดตาม น่าสนใจขึ้นได้ค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ